เดินห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทองเอกเพชรมีค่า ชื่อเล่นชื่อทองเอก อายุ สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม น้ำหนัก สามสิบห้า ครับ ความสามารถพิเศษมี ร้องเพลงดีดกีตาร์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกุหลาบวิทยาครับ ชั้นป ห้า ผลงานการแสดงมี ประกวดรายการสตาร์คิด ได้ร่วมการแสดงคอนเสิร์ตเจมส์จีและหล่อมากๆครับ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆ บอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you ขอบคุณครับ